สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตายแล้ว ช่วยกันครับทุกช่วงวัย รักกันมาตั้งนานอยู่จะถามกันมาทำไมว่าฉันจะรักเธอจนเมื่อไหร่ ฉันรักเธอคนเดียวเป็นอย่างนี้ไม่มีใครมาทำให้ใจ หวั่นไหว ถ้าเธออยากรู้ ว่ามันจะยาวนานเท่าไรถ้าเวลาผ่านไปฉันจะเบื่อเธอไหม เธออยากรู้ จะบอกให้เธอนั้นเข้าใจไม่มีวันเปลี่ยนไป ให้เธอจงฟังว่าถึงเธอจะแก่กว่านี้ จะเหี่ยวกว่านี้ จะงอกกว่านี้สักเท่าไร ผมเธอจะงอกจะขาว ยังไง ก็รักเธอยังแก่ ขอบคุณยายแก่ทุกคนครับผม ไม่ค่อยได้ยินอะไรประสาทหูไม่ดีเท่าไรยังบอกรักให้ฟังเหมือนเคย สายตาเป็นยังไงอาจจะเห็นแค่ที่ไกลๆแต่ฉันจะอยู่ตรง นี้ ถ้าเธออยากรู้ ว่ามันจะยาวนานเท่าไรถ้าเวลาผ่านไปฉันจะเบื่อเธอไหมถ้าอยากรู้ จะตอบให้เธอนั้นเข้าใจไม่มีวันเปลี่ยนไป และให้เธอจงฟังว่า จงเอา ผมเธอจะงอกจะขาว ยังไง ก็รักเธอยังแก่ เร็ว โซโล่มาตั้งแต่เช้า บอกเอาไว้ ว่าไม่เคยเปลี่ยนไป แม้ว่าเธอจะแก่กว่านี้ จะเหี่ยวกว่านี้ จะงอกกว่านี้สักเท่าไหร่ ผมของเธอจะงอกจะขาว ยังไง ก็รักเธอยังแก่ ผมของเธอจะงอ จะเขา ไม่เป็นไร ก็รักเธอยายแก่ บอกเอาไว้ วันนี้ฉันก็แก่
ขอบคุณมากครับ แล้วก็ถือโอกาสสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที เอ็น ที เอ็น ที อีกแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เห็นมานะก็ไม่ไม่มาก็ต้องเอาป้ายมา นะครับ ยินดีนะครับวันนี้ที่เรียกว่าเรา มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เจอกับต้อนเดี่ยวๆเลยนะครับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ก็เรียกว่าเป็น ดูแลตัวเองกันบ้างนะครับ แต่จะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเราเรียกว่าเป็นการชิมลางนะครับก่อนที่จะได้ไปเจอกันในผมเนี่ยจะต้องซัดกับเจ้าชายอะไรนะครับยามาสกิ ครับผม ยามาโทริ วันนี้ผมไปทานอาหารญี่ปุ่น ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ผมไปทานอาหารญี่ปุ่นมาครับผมก็นึกถึงต้อนขึ้นมาผมก็เลยสั่งว่าเอาข้าวหน้าปลายามาโทริอะไรนะ ล้อเล่นนะฮะ เอ่อยังไงก็ตามนะครับต้องจริงๆแล้ววันนี้ก็ น่าจะสนุกดีนะครับเพราะนี่อื้ออึงทีเดียวเชียวนะครับคุณหน้าคุณตากันดีเพราะเมื่อคืนอย่างที่ต้นบอกครับผมดูทีวีเหมือนกัน นะครับ ก็ได้พบเจอหลายคนนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องเขินนะครับเพราะว่าเราก็เห็นอย่างนี้อยู่หลายปีแล้วด้วย นะครับ บางคนเราก็เห็นมาหลายปีนะครับ ก็ไม่น่าจะต้องเขินกันบางคนนี่ผมเห็นหนักเลยนะครับตอนนี้เขามีแบบทันสมัยนะครับที่เขาไปแตะแล้วโหวตทีละสิบครั้งยี่สิบครั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บแตะทีเดียวหกสิบบาทแตะทีเดียวปุ๊บร้อยยี่สิบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บนะครับแตะไปแตะมาหมดเป็นหมื่นครับปุ๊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 บ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมเจอบางคนครับผมเจอเลยครับที่เอ่อ True Move นะครับกำลังแตะอย่างนี้เลยครับ สองมือปุ๊บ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 เปอร์เซ็นต์ขึ้นปุ๊บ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 อย่างนี้เลยนะครับก็ตามเกมนะครับสนุกดีนะครับเมื่อวานใครเชียร์ใครออกกันไปแล้วนะครับไม่รู้จะเอาเขาเข้ามาทำไม อะไรนะครับผม ดีใจด้วยนะที่ไม่ออก อ๋อ ใช่ครับใช่ ผมรู้สึกโล่งเลยครับเพราะว่าคือผมเนี่ยคัดเลือกมาแบบใช้วิดีโอคลิปนะครับ แล้วก็เขาเขาบอกว่ามันต่ำครับเขาบอกว่ามันยุติธรรม เขาบอกว่ามันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้า อะไรนี่แหละฮะ มันมันเอ้ย เอ่อนะครับ มาใหม่ยี่ห้อใหม่ครับอ่านะครับโอ้โหครับผม ขอบคุณพี่นัทด้วยครับอ่านะฮะโอ้ยเสียงใสเลยครับกิ๊บกิ๊บนะครับผม เอาละฮะ เขาบอกว่ามันยุติธรรมครับผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการคัดเลือก หกต่อหนึ่ง กับ สองต่อหนึ่ง นะครับ หน้าเบ้ทั้งสองคนเลยนะครับผมเห็นไอ้ฝั่งสองคนเนี่ยครับ เอาสิ เหมือนโยนหัวก้อยอะครับ <laughs> นะครับ ก็น่าสนุกดีนะครับ แต่ก็ติดตามต่อไปผมเชื่อว่ากติกาจะเป็นยังไงก็ตามผมจะเจออีกหลายคนในที่นี้ในทีวีอีกหลายอาทิตย์นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ สนุกดีนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผม ผมมีเพลงเรียกว่าพิเศษสุดเลยหลายเพลงเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่เคยพบเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ถ้าไม่รักไม่ชอบกันจริงเนี่ยเดินออกแน่นอนนะครับเชื่อผม นะครับ แต่ว่าตอนผมร้องนี่ไปเข้าห้องน้ำก็ได้นะครับเพราะว่าก็พักนานต้นก็พักนานเหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับ ฟังเพลงนี้ดีกว่านะครับเป็นเพลงย้อนวัยกลับไปสักนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเหมาะกับหลายคนในช่วงที่นั่งอยู่แถวนี้นะครับวัยก็ถึงแล้วนะครับผมอยากร้องเพลงนี้เพราะว่าผมผมชอบเพลงนี้มากนะครับแล้วก็ ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องที่ไหนมานานมาก่อนเลยด้วยซ้ำนะครับฟังเพลงนี้ครับของ ลุงป้อมลุงโต๊ะนะครับลองดูครับ